แม้ว่าเลขาธิการใหญ่องค์การสหประชาชาติจะระบุว่าจำนวนเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ที่เสียชีวิตจากสงครามในกาซาตลอด 5 เดือนที่ผ่านมามีไม่ต่ำกว่า 190 คน แต่ฐานข้อมูลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ทั่วโลก รายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 202 คนแล้วนะครับ และการโจมตีรถยนต์ของ WCK ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 7 คนก็ยิ่งเผยให้เห็นถึงความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ที่คอยทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซามากขึ้นด้วย คุณนริศรา คินิมานติดตามเรื่องนี้
Hey, this is Zomi and Chef Olivier. We're at the Deir al-Balah Kitchen, and we've got the
ลาซอมีโซมีแฟรง คอมชาวออสเตรเลียคนนี้
Tell us a little bit about it, Chef.
เธอเป็นหัวหน้าบรรเทาทุกข์ของ World Central Kitchen หรือ WCK ในฉนวนกาซา คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในทวิตเตอร์ของ WCK เพื่อเล่าถึงบรรยากาศที่ครัวเดียร์อัลบาลา ใจกลางกาซา ก่อนเธอเสียชีวิต 1 สัปดาห์
This is the beautiful, fragrant, aromatic rice that will be served today from Deir al-Balah Kitchen. Thank you.
นอกจากชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานของลาซอมีก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุกวันเธอทุ่มเทให้ผู้พลัดถิ่นในกาซาได้รับอาหารร้อนๆทาน
For her, it was like the perfect job. You know, it was, she got to serve hot meals to people who were having maybe the lowest point of their lives. And the thing that I think was just amazing about Zami is that she never met a stranger. It's an infectious smile. She makes you feel like you're the only person in a room. And so as a plate of food went from service provider to service recipient, that could be a very cold exchange if it's just a plate of food. But Zami would produce that in a way that made you know that there was a connection, that we're human beings, we're sharing this moment together. It was just an infectious smile, an infectious way of being, and that's very rare. And that's the thing I think I'm gonna miss most.
Hello everyone, Damian checking in from Cairo.
เดเมียนโซบอลจากโปแลนด์
Here behind me already loading trucks to Gaza Kitchen with equipment.
คือหนึ่งในอาสาสมัคร WCK ที่ เสียชีวิตเช่นกัน
They already loaded tables,
นี่คือคลิปวิดีโอของเขาขณะตรวจสิ่งของที่กรุงไคโร
shelves, water system, trash bins.
การเสียชีวิตของเดเมียนทำให้ประธานาธิบดีโปแลนด์โพสต์ข้อความใน X แสดงความเสียใจด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของอาสาสมัคร WCK รวมถึงพลเมืองโปแลนด์ยังมีไซเฟดดินอัสซัมอายัดอบูฮาฮา คนขับรถบรรทุกของ WCK เจคอบฟลิงเกิลชาวอเมริกันแคนาดา และเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์จากสหราชอาณาจักร 3 คน ที่เป็นส่วนหนึ่งในทีมรักษาความปลอดภัยของ WCK คือจอห์นเชปแมน เจมส์แฮนเดอร์สัน และเจมส์เคอร์บี้ หลังเกิดเหตุ WCK ออกแถลงการณ์โดยมีข้อความส่วนหนึ่งระบุว่าเจ้าหน้าที่ของ World Central Kitchen กำลังเดินทางอยู่ในบริเวณที่ไม่ใช่พื้นที่ขัดแย้ง โดยรถ2คันที่ติดป้ายโลโก้ว่า A Soft Skin Vehicle หรือยานยนต์ที่มีตัวถังบอบบาง และเจ้าหน้าที่ของ WCK ได้ประสานกับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือกองทัพอิสราเอลแล้ว แต่ขบวนรถก็ยังถูกโจมตีขณะกำลังออกจากโกดังที่เดียออบา ซึ่งทีมเจ้าหน้าที่กำลังนำอาหารกว่า 100 ตันที่ถูกขนส่งมาทางเรือมาเก็บไว้ที่นี่เพื่อช่วยชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ในแถลงการยังระบุว่านี่ไม่ใช่แค่การโจมตี WCK เท่านั้น แต่ยังเป็นการโจมตีองค์กรด้านมนุษยธรรมที่ปรากฏในสถานการณ์ที่เลวร้าย ข้อมูลจาก Aid Worker Security Database ระบุว่าเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ 202 คนถูกสังหารในฉนวนกาซาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ทำงานให้กับอันวาซึ่งเป็นหน่วยงานสหประชาชาติเพื่อผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ซึ่งดำเนินการช่วยเหลือที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซา สำหรับ WCK นี้คือหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่ช่วยเหลือด้านอาหารและที่พักให้กับผู้ประสบภัยจากวิกฤตมนุษยธรรมในกาซานริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน